ชื่อของเค้กปอนด์นะครับมาจากจำนวนของส่วนประกอบที่ใช้นะครับซึ่งได้แก่ไข่ไก่หนึ่งปอนด์แป้งสาลีหนึ่งปอนด์เนยหนึ่งปอนด์และน้ำตาลทรายหนึ่งปอนด์ครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลยจึงทำให้เค้กตัวนี้มีชื่อว่าเค้กปอนด์ครับในปัจจุบันนะครับเราสามารถทำเค้กปอนด์ไซส์เล็กไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้ครับโดยที่อย่างไรก็ตามถ้าเรายังอยากได้รสชาติแบบดั้งเดิมเราต้องคงสัดส่วนของเขาให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งและต่อหนึ่งครับในวันนี้นะครับเราจะมาทำเค้กปอนด์สูตรดั้งเดิมกันครับซึ่งนอกจากส่วนประกอบหลักแล้วนะครับผมจะเพิ่มส่วนของเกลือเข้าไปเพื่อชูรสนิดหนึ่งแล้วก็กลิ่นของวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมครับและส่วนประกอบของเค้กปอนด์ของเราก็มีดังนี้ครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์เนยน้ำตาลทรายและไข่ไก่อย่างละสองร้อยยี่สิบกรัมกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาเราใส่เกลือลงไปนิดนึงครับเพราะว่าเกลือเนี่ยจะช่วยชูรสให้ทุกอย่างเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับไม่ต้องเยอะครับผมใส่ลงไปผสมกับแป้งนะครับส่วนไข่ไก่เนี่ยเราตอกไว้เลยครับใส่ลงไปในชามครับสี่ฟองหรือสองร้อยยี่สิบกรัมนั่นเองแล้วเราก็เพิ่มกลิ่นหอมของวานิลานะครับใส่ลงไปในไข่ได้เลยครับเวลาที่เราใส่วานิลาลงไปแล้วอย่าค้างไว้นานนะครับเพราะในส่วนประกอบของวานิลาก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่นะฮะเราควรจะตีเลยทันที มาถึงขั้นตอนของการผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะครับเวลาถ้าเกิดเราเจอสูตรเค้กที่มีเนยที่ไม่ใช่ละลายแต่เป็นเนยนุ่มนะครับเราจะใช้วิธีที่เรียกว่า creaming method นะครับหรือการตีให้เป็นครีมดังนั้นเราจะไม่เริ่มจากไข่ก่อนครับเราจะต้องเริ่มจากเนยก่อนเท่านั้นนะครับใส่เนยลงไปในโถผสมเลยครับและวิธี creaming method นะครับเราจะใช้กับหัวตีที่มีลักษณะเป็นใบไม้หรือบางคนก็จะเรียกว่าใบพัดใส่ลงไปเลยครับผมถ้าเนยของเราเนี่ยถูกเอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องให้คลายตัวไม่เย็นมากแล้วนะครับเราสามารถใส่น้ำตาลลงไปตีพร้อมกันได้เลยครับ เค้กปอนด์เนี่ยจะเป็นเค้กที่มีรสชาติที่ค่อนข้างเข้มข้นในทุกด้านนะครับไม่ว่าในเรื่องของรสชาติเนยก็จะมีรสชาติเนยที่ชัดจะมีรสชาติหวานจัดเพราะว่าน้ำตาลก็ค่อนข้างเยอะนะครับเราจะตีเนยกับน้ำตาลนะครับประมาณหกนาทีถึงแปดนาทีครับวันนี้นะครับผมใช้พิมพ์ที่เขาเรียกว่าโหลแพนจะมีลักษณะเป็นพิมพ์ยาวๆเหมือนขนมปังนะฮะขนาดสี่คูณเก้านิ้วครับผมเราทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขให้ดีนะฮะ ระหว่างนี้เราจะมาร่อนของแห้งครับซึ่งได้แก่แป้งสาลีแล้วก็เกลือครับ อ่าเราหยุดเดินเครื่องก่อน ตักขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นว่าเขามีลักษณะที่ขาวขึ้นแล้วนะครับแต่ส่วนประกอบที่ติดตามโถเนี่ยครับอาจจะยังไม่เข้ากันดีเพราะฉะนั้นเราต้องอาศัยการปาดขอบๆนะครับเป็นระยะ อันนี้เป็นหัวใจของเค้กปอนด์เลยนะครับ เพราะว่าในเค้กปอนด์เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีส่วนประกอบใดๆที่ช่วยในการขึ้นฟูอย่างผงฟูในปัจจุบันนะฮะ ดังนั้นเราต้องตีให้เข้ากันดีครับ การขึ้นฟูของเค้กปอนด์นะครับ มาจากน้ำตาลที่กระจายอยู่ทั่วๆตัวของเนย เมื่อเวลานำเข้าอบเนี่ยครับ น้ำตาลก็จะละลาย แล้วก็จะทำให้มีไอน้ำขึ้นมานะครับ ก็เกิดเป็นโพรงอากาศเล็กๆครับหลังจากส่วนประกอบนะครับ ขาวขึ้นแล้วก็ฟูขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะค่อยๆใส่ไข่ลงไปครับ ถ้าเกิดเราใส่ทั้งหมดทีเดียวเนี่ยเขาจะรวมตัวกันยากครับ ดังนั้นเราจะค่อยๆใส่ทีละประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ ในช่วงที่เราใส่ไข่ส่วนท้ายๆลงไปเนี่ยนะครับ ส่วนประกอบเขาจะแตกครับผม จะอารมณ์ประมาณเหมือนเหมือนเหมือนไข่สุกนะฮะ แตกออกมาเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการให้เขาเนียนดีครับ สิ่งที่ผมจะทำนะฮะ ก็คือว่าเรามีส่วนประกอบของแห้งแล้ว แทนที่เราจะใส่ลงไปทั้งหมดนะครับ เราจะใส่ลงไปแต่น้อยก่อนนะครับ สักสองช้อนโต๊ะพูนๆนะครับ แล้วเราก็ตีกลับมาให้เขามีเนื้อที่เนียนก่อนนะครับ หลังจากที่เขาเนียนดีเนี่ยเราจะตีต่ออีกประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ เพื่อให้เขาช่วยดึงอากาศเข้าไปครับ ตอนนี้ส่วนประกอบของเราค่อนข้างจะเนียนแล้วก็ฟูดีทีเดียวนะครับ ใส่แป้งทั้งหมดลงไปเลยครับผม แล้วก็ตีเบาๆครับ ใช้ได้แล้วครับ คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ส่วนประกอบเนี่ยจะคล้ายวิปครีมที่ค่อนข้างเนื้อแน่นๆ ประมาณนี้นะฮะ พร้อมที่จะลงไปในพิมพ์แล้ว ใส่ลงไปตรงกลางนะครับ กระแทกส่วนประกอบนิดนึงก็ได้นะฮะ แล้วก็ใช้ช้อนเกลี่ยลงไป พร้อมเข้าอบแล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เราใช้เวลาในการอบ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มครับ หลังจาก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เรานำออกมาพักที่อุณหภูมิห้องนะครับ ให้เค้กเขาเย็นตัวลงก่อนครับ เป็นการรักษาความชุ่มชื้นของตัวเค้กเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าเนื้อสัมผัสของเค้กปอนด์แบบดั้งเดิม original เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ สีจะออกค่อนข้างเหลืองนิดหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็น character ของเค้กพาวแบบดั้งเดิมครับ คือเนื้อของเค้กพาวเนี่ยครับจะค่อนข้างแน่นนะครับ แต่ในความแน่นเนี่ยเขาก็มีความนุ่มอยู่ด้วยนะครับ และนี่ก็คือเค้กพาวสูตรดั้งเดิมครับ